สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพามาอยู่ที่อำเภอยังอยู่ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้เศรษฐกิจที่มาแรงมากตอนนี้เป็นไม้เศรษฐกิจที่มูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะครับเป็นไม้ที่มีแก่นไม้ราคาแพงแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดจริงๆเพราะว่า ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นพยุงไทยแต่สำหรับตอนนี้นะครับมันเป็นไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยอีกก็คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นไม้พยุงสายพันธุ์จากจีนแล้วก็จากเวียดนาม ในชาร์ตตารางราคาของตลาดจีนเนี่ยในตลาดจีนเลยตัวที่แพงที่สุดคือตัวนี้อันดับหนึ่งเลยนะฮะไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดนะครับแต่ว่าไม้หมื่นๆชนิดนั้นนะตัวที่เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองก็คือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับปลูกในอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีโดยคุณสนิทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณสนิทนี่เจ้าของสวนนะฮะวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณสนิทนะครับแล้วก็คุณวิษณุวัฒน์นะฮะเป็นตัวแทนนะครับของหงมู่ที่ดูแลอยู่ในเขตนี้นะครับแล้วเราก็ตอนนี้เรามาดูแปลงปลูกตัวนี้เอามาจากที่ไหนครับสายพันธุ์
ของสิบสามเหมือนกันเหรอ
ของ
คลองสิบสามปทุมธานีนะฮะก็เป็นของบริษัทหงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์
ครับ ใช่ครับ
หงมู่ไทยแลนด์นี่เราดูแลนะครับดูแลเกี่ยวกับส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูก ไม้ฮวงหัวลี่เป็นพืชเศรษฐกิจนะฮะที่จะสร้างรายได้ในอนาคตอันนี้สามปีผ่านไปนี่ถึงสามปียังฮะ
ก็ใกล้จะถึงครับ
ใกล้จะถึงนะฮะประมาณสองปีแปดเดือนได้ไหมรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันนะ
พร้อมๆกันรุ่นเดียวกันแหละครับ
อันนี้นะครับรุ่นรุ่นเดียวกันก็คือเป็นชุดแรกนะครับที่เกษตรกรชุดแรกๆในประเทศไทยปลูกเนี่ยจะครบสามปีแล้วนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยส่งเสริมนะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกมาเมื่อสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วนี่ออกออกใหม่เลยออกใน Facebook นะออกใน Facebook ออกใน YouTube ออกในข้อพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยนะฮะตอนนั้นก็มีคนที่เชื่อและไม่เชื่อแต่ส่วนใหญ่ไม่เชื่อ <laughs> ส่วนส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วมันจะโตได้จริงในเมืองไทยบางคนก็บอกมันเป็นไม้จากจีนมันจะโตได้ไงเมืองไทยจะปลูกได้เหรอนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้สองปีแปดเดือนนะฮะสองปีแปดเดือนยังไม่ถึงสามปีด้วยซ้ำประมาณเดียวกันกับคุณวิษณุวัฒน์นะฮะ ความสูงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหก เมตรได้นะครับ ห้าหก เมตรนี่แน่นอนมีแน่นอนแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับท่านผู้ชมดูเส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ สี่นิ้วกว่านะฮะ สี่นิ้วกว่าๆถ้าสี่นิ้วเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วเนี่ยปกติตามมาตรฐานที่เขาปลูกกันในจีนแล้วก็ในเวียดนาม อ่าสี่นิ้วต้องใช้เวลาสี่ปีนะครับแต่สำหรับในเมืองไทยตอนนี้สองปีแปดเดือนเนี่ย ปกติมันจะต้องได้ประมาณไม่เกินสามนิ้ว
ครับ
คือหนึ่งปีหนึ่งนิ้วการเจริญเติบโตของเขาโดยปกติของเขาเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วนะครับแต่ตัวนี้ก็คือโตเกินมาตรฐาน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในสวนเนี่ยผมเห็นหลายๆต้น มีน้ำยางไหลออกมานะฮะน้ำยางไหลออกมานั่นก็คืออ่ามันเป็นเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าน้ำยางออกมานี่ก็คือตัวบ่งชี้ว่ามันเข้าแก่นแล้วเริ่มเข้าแก่นแล้วถ้าสมมติน้ำยางออกมาเต็มเลยเนี่ยก็คือแก่นมันเยอะมากอันนี้เป็นเป็นแท็กติกนะครับความรู้ที่เราได้มาจากประเทศจีนเนี่ยของอ่าพ่อค้าไม้พ่อค้าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแหละก่อนที่จะซื้อเข้าตลาดเวลาเขาไปดูไม้ในสวนต่างๆเนี่ยเขาจะดูว่าต้นไหนที่มันเริ่มเข้าแก่นแล้วนะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูทางนี้นิดนึงนะ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เริ่มจะมีต้นที่
ต้นที่ออกเออโน่นขวามือ
นี่ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่โตต้นเดียวนะฮะ อันนี้ก็โต โตเกือบทุกต้นนะฮะแล้วแล้วต้นนี้สำคัญเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้ นี่ครับนี่ฝั่งนี้ นี่นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แมลงเจาะนะฮะหนอนเจาะ
ครับ
หนอนเจาะแมลงเจาะเนี่ยมันมันจะต้องมีอ่าขี้เลื่อยนะฮะมีขี้เลื่อยลงไปอันนี้คือจากที่เราไปดูมานี่คือข้อมูลจากประเทศจีนเลยก็คือถ้ามันเป็นแบบนี้มันมี น้ำยางหยดหยดไหลออกมาแบบนี้แสดงว่ามันเริ่มเข้าแก่นมันจะตั้งแต่ปีที่สามเป็นต้นไปจะเริ่มมีแต่ถ้าก่อนหน้านั้นคือไม่มี นะครับคุณสนิทครับตัวนี้ปลูกไปกี่ต้นนะฮะรวมทั้งหมด
เก้าสิบต้นครับ
เก้าสิบต้น
ครับ
เก้าสิบต้นนี่คือในสวนนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ
ในสวนนี้เก้าสิบต้นอันนี้ใครเป็นคนซื้อมาฮะใครเป็นคนที่แนะนำให้ปลูกครับตอนแรก
ลูก ลูกผมครับ ผม
อ๋อ
ลูกผม
ลูกชายของคุณสนิทเลย
ใช่ครับ
อ่าได้ข่าวว่าอยู่แถวภาคตะวันออกเป็นเป็นเป็นอะไรนะครับเป็นวิศวะ
เป็นวิศวะครับ
อ๋อเป็นวิศวะคราวนี้ก็สนใจในเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่ไม้เศรษฐกิจ
ครับ ให้พ่อปลูก
ก็เลยซื้อมาให้พ่อปลูก
ครับ
ตอนแรกเขาเขาบอกว่าไงฮะ เขาบอกว่าไม้นี่คือไม้อะไร
ก็ ก็เขาก็บอกว่าไม้เศรษฐกิจ
ครับ
เออ ไม้เศรษฐกิจ
ลองดู <laughs> ลองดูว่าจะโตไหม
อ่า ครับไปลองดูครับครับ
ลองปลูกดู
อ่าก็ที่มันว่างเปล่าก็เลยเอาไม้ตัวนี้มาลงครับ
มีที่ลองปลูกดู ครับและจากที่ปลูกมาเนี่ยผมสอบถามจริงๆว่าปลูกง่ายไหมฮะ
ครับ ปลูกง่ายมากเลยครับ
ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย <chuckles>
เราเคยเคยทำการเกษตรมาหลายอย่างเคยปลูกต้นไม้มาหลายอย่าง
อย่ามา
สำหรับเทียบกับตัวนี้นี่ตัวนี้ง่ายนะ
ง่ายสุดเลยครับ
ง่ายสุดเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่ง่ายธรรมดานะครับท่านผู้ชม
อา
ไม่ใช่ง่ายธรรมดาเขาเรียกว่าง่ายสุด
อา
ง่ายสุดนี่คือ <laughs> คุณวิษณุวัฒน์ก็ปลูกเยอะอ่าประมาณพันกว่าต้นนะฮะ
อา
ก็ถามคุณวิษณุวัฒน์ด้วยว่าแถวนี้มีคนปลูกหลายเจ้าหรือยังครับ
ยังยังยัง
แต่ก็มีมีแบบ
ยังใช่ไหม ยังยังเป็นเรื่องใหม่
ทีละร้อยร้อยต้นสองร้อยต้นมี
ใช่ แต่ว่ามีต้นเล็กๆอ่ะปีที่แล้วก็มีมีหลายหลายหลายที่
ครับ ครับ ครับ
ปีที่แล้วรีบมาเอา
แต่ถ้ารุ่นเนี้ยยังไม่มีเลย
ยังไม่มีคือคือช่วงนั้นเขาเรียกว่าหน่วยกล้าตาย <laughs> หน่วยทะลวงฟัน
รุ่นรุ่นแรก
นะฮะรุ่นแรกก็คือของผมเนี่ย
แล้วก็แพงด้วย
ใช่ตอนนั้นกล้ายังแพงอยู่เนาะตอนนั้นนี่ต้นกล้ายังแพงมากนะฮะ
ครับ
แพงมาก
ประมาณร้อยห้าสิบบาทอะช่วงนั้นนะ
ใช่ใช่
อ่าแต่ว่าก็คือมันมันคือเป็นต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะฮะต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องกับไซเตสคือไซเตสออกใบรับรองให้นะครับไซเตสเนี่ยสำคัญมากไม้ชนิดนี้นะครับมันไม่ได้ผิดกฎหมายไทยก็จริงแต่ว่าเวลาคุณจะส่งออกไปยังตลาดจีนมันจะติดกฎหมายตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมาย อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและ และสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยหรือไซเตสระหว่างประเทศครอบคลุมนะครับประเทศจีนก็เป็นสมาชิกประเทศไทยก็เป็นสมาชิกถ้าคุณจะส่งไม้สกุลพยุงไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องขออนุญาตตัวนี้จากไซเตสถ้าไซเตสไม่ประทับตาก็ส่งไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจากหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะทุกต้นนะฮะทุกต้นต้นกล้าที่มาจากหงมู่ขึ้นทะเบียนก่อนกับไซเตส มั่นใจได้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ขายต้นกล้าอย่างเดียวนะไม่ใช่ปลูกต้นกล้าอย่างเดียวเรามีใบอ่าใบ cer ด้วยนะฮะสำหรับที่จะเหมือนกับคล้ายๆว่าพาสปอร์ตอะ
ครับ
เราออกพาสปอร์ตให้ต้นไม้อะเพื่อสำหรับที่จะข้ามไปขายยังประเทศจีนได้ถ้าไปจีนไม่ได้ราคามันก็ต่ำเพราะขายในเมืองไทยราคาถูกแน่นอน
อืม
นะฮะคุณสนิทครับตัวนี้ยังไม่มีใคร มีคนมาถามไหมฮะ
มีเยอะ <chuckles> ครับ
เยอะเลย เขาถามว่ายังไงฮะ
สนใจไหม
เขาก็ เอ่อ เขาก็คงจะให้เราทดลองดูก่อนว่าจะขายได้ไม่ได้ประมาณ นั้น <chuckles>
อ๋อ
ส่วนมากอย่างนั้นเลย
คือเหมือนกับว่าให้เราหน่วยกล้าตายก่อนใช่ไหม
ดูก่อน
ครับ
แต่จะมีคนว่าชมว่าสวยนี่มี
มีครับ
อ่ามันสวยเนาะมันอย่างนี้นะ
ครับโตโตไว
ร่มรื่นนะฮะ
โตไวร่มรื่น
อา
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่โตไวร่มรื่นอย่างเดียวตัวนี้ส่งออกได้เป็นเงินมหาศาลนะในอนาคต ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรนะฮะเพราะว่าต่อไร่ผลตอบแทนต่อไร่ในเกินหนึ่งล้านบาทแน่นอนนะครับผลตอบแทนต่อไร่อันนี้คือข้อมูลที่ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาผมก็มาพูดแบบนี้ผมก็ไปศึกษาในประเทศจีนนะฮะไปบ่อยมากประเทศจีนไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งประเทศเวียดนามไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งคือเป็นต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของเขา ในเมื่อเราไปเรียนจากกูรูเรียนจากผู้รู้ของเขาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีประสบการณ์ตรงของเขาคือเขาขุดขายเขาปลูกจนขุดขายแล้วก็ปลูกอีกขุดขายอีกมันหลายชั่วอายุคนมาแล้วเราไปเรียนรู้จากเขาเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ในสิ่งใหม่ๆแบบนี้ถ้าถ้าถ้าผมจะมาลองผิดลองถูกเองนะป่านนี้คนไทยก็ลองผิดลองถูกกันหมดแล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จสักทีแต่ทำไมเราถึงรู้ว่าระยะปลูกต้องสี่คูณสี่เมตรแบบนี้เพราะอย่างอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นข้างบนเห็นไหมฮะ
อืม
ข้างบนนะครับคือใบมันจะชนกันพอดีกิ่งและใบนะฮะมันจะชนกันพอดีแล้วเวลาคุณปลูกแบบนี้นะครับสิบปีผ่านไปมันสามารถขุดขายได้ แต่ถ้าปลูกชิดกว่านี้มันก็ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เวลามันอาจจะไม่ใช่สิบปีอาจจะเป็นสิบสองปีนะครับแต่ถ้าปลูกสิบปีขายเลยเนี่ยควรจะต้องเป็นสี่คูณสี่เมตรนะครับเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกไม้ชนิดนี้ ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะคุณสนิทครับ
ครับ
อยากให้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับว่าไม้ตัวนี้น่าปลูกไหมจากประสบการณ์จริงของคนที่ปลูกมาแล้ว
คือไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่มาใหม่ ใช่ไหมครับ
ครับ
คือคนก็ไม่ค่อย สนใจว่าคิดว่าจะขายได้ไม่ได้แต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
ลูกผมก็
ศึกษา
ศึกษามาใช่ครับก็เลย
เขาศึกษามาเยอะ ไม่ใช่อยู่ๆมาเขาจะไปซื้อมาหรอกผมว่าก่อนหน้านั้นนะเขาต้องนั่งดูเป็นหลายเดือนนะผมดูนะ
ใช่ ครับ ครับก็เลย
หลายเดือนแน่นอน
ผมต้องดู
ที่ ตรงไหนที่มันว่างเปล่าก็เลยว่าเอามาลงครับ
ครับและจากที่ปลูกมาเนี่ยหนึ่งรับประกันได้เลยว่าไอ้เรื่องเรื่องตลาดยังไม่เท่าไหร่ รับประกันได้เลยว่าปลูกง่ายแน่นอน
ปลูกง่ายครับ
ที่เราเคยปลูกอย่างอื่นมานี่ตัวนี้ก็ไม่ได้แพ้ใครอะปลูกง่ายนะ
ครับ
ง่ายสุด
ครับง่ายสุดอ่ะง่ายสุดเลยคุณวิษณุวัฒน์ครับ
ครับ
อ่าอยากให้คุณวิษณุวัฒน์คุยกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าตัวนี้จากประสบการณ์ของเราเนาะจากประสบการณ์ของเรานี่ตัวนี้มันน่าปลูกจริงไหมมันมีอนาคตไหม
ครับ
ก็ก็ม บอกแล้วไงทุกคนรอขายได้
ทุกคนรอรอขายตลาดแล้วค่อยปลูก
ครับดูเถอะครับว่ามันปลูกง่ายไม่ง่ายครับ เพราะว่าเท่าที่ดูดูแล้วเนี่ยมันไม่มีไม้ตัวไหนปลูกได้ง่ายกว่านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเถอะครับ ผมรับรองได้ว่าปลูกแล้วขายได้จริงๆครับ
ครับผมในในฐานะที่ผมนะครับเป็นคนที่นำไม้ชนิดนี้มาปลูกในเมืองไทยนะครับเป็นคนแรกๆแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกเป็นคนแรกๆในประเทศไทยเลยนะฮะและตั้งบริษัทหงมู่มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฟ้องร้องกันได้นะฮะถ้าสมมุติว่าพูดอะไรที่มันไม่จริงอะนะแต่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะความจริงนะครับถ้าผมไม่ได้เคยไปเดินอยู่ในตลาดจีนที่เขาซื้อขายกันเนี่ยสี่ห้ากิโลเมตรซ้ายมือขวามือเนี่ยเขาซื้อขายไม้อันนี้ไม้พยุงทั้งนั้นนะครับถ้าผมไม่เคยไปเดินดูอยู่ตรงนั้นผมก็ไม่กล้ามาพูดแบบนี้เพราะถ้ามันขายไม่ได้มาจริงผมซวยนะฮะผมอยู่ในประเทศไทยไม่ได้นะ <laughs> แต่ในเมื่อเรามั่นใจเราเดินขนาดนั้นเราเห็นกับตาเราเองแล้วเราถ่ายคลิปท่านไหนที่ยังไม่มั่นใจกลับไปดูคลิปใน YouTube นะฮะว่าตลาดขายไม้ฮวงหัวลี่อยู่ที่ไหนนะครับไม้ฮวงหัวลี่กดคำว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้ดูใน YouTube ดูใน Google ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะถ้าท่านมั่นใจตลาดว่าไม้พยุงเนี่ยมันขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านปลูกเลยครับท่านไม่ต้องรอเพราะว่าถ้ารอรอไปปีหนึ่งเสียเวลาเสียโอกาสไปปีหนึ่งนะรอสามปีเสียโอกาสสามปีรอสิบปีเสียโอกาสสิบปี
คุณจะดู คุณจะดูผมเนี่ยผมขายได้แล้ว คุณเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มมันเสียโอกาสไปสิบปีสิบปีนี่คือหายใจทิ้งอะสิบปีเพราะว่าเราทำทำอาชีพอย่างอื่นนี่ไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่ว่าเรามารอตัวนี้เรามีอาชีพของเราทำอยู่แล้วแต่ตัวนี้ตัวเสริมผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเสริมนะฮะเสริมเป็นรายได้ก้อนโตในอนาคตสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือคนที่มีพนักงานเงินเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านเกษียณออกมาอาจจะตัวนี้อาจจะเป็นเงินเกษียณอีกก้อนหนึ่งที่ใหญ่กว่าเงินเกษียณของท่านจริงๆก็ได้นะฮะอัน
ทีหลังผมครับ ใช่ใช่ใช่ ไม่จำเป็นต้องปลูกเป็นไร่หรอกครับ
ครับ
หัวไร่ปลายนาหรือว่าข้างๆบ้านเนี่ยปลูกได้หมดแหละครับใช่ไหมฮะเออ
ครับ โตเร็วมีตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณวิษณุวัฒน์ครับ
ครับ
ถ้ามีใครสนใจนี่อยากถามคุณวิษณุวัฒน์ได้ไหมขอข้อมูลเพิ่มเติม
ได้ครับมาได้เลยครับ
จากคนที่ปลูกจริง
ผมจะพาไปดูที่สวนได้เลยครับ
ครับขอเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าห้าสี่สอง ครับ
ครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีใครที่อยู่แถวกรุงเทพมาที่นี่ก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าอยากเห็น
พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ครับใกล้ที่สุดครับ
ถ้าอยากเห็นของจริง
ใช่
เนี่ยมาถ่ายรูปกับตัวตัวเป็นๆนะฮะกับต้นเป็นๆแบบนี้
ต้นใหญ่จริงๆ
เป็น
ถ้าต้นเป็นๆแบบนี้มาหาคุณวิษณุวัฒน์ได้นะครับด้วยความเต็มใจก็อย่างน้อยๆสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นโอกาสของเกษตรกรเรามีความสุขที่ถ้าวันหนึ่งเกษตรกรไทยเนี่ยปลูกไปแล้วมันเป็นเงินออมก้อนโตให้เขาอยู่ๆเขามีเงินกันมีเงินล้านกันนะจับเงินล้านกันเนี่ยมันเป็นความสุขของผมมากเลยวันหนึ่ง
คุณใช้หนี้ได้แน่นอน
วันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสนิทครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
คุณวิษณุวัฒน์ขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการ
ครับ
นะฮะโตไปด้วยกันนะครับกับบริษัทหงมู่นะฮะเราเรียนอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนทั่วทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีโอกาสเมื่อไหร่เราตามไปดูแน่นอนนะครับเราไม่ได้แบบธุรกิจขายกล้าขายกล้าเสร็จเรียบร้อยปิดบริษัทนี้เลิกคิด
ใช่ ตอนแรกก็นึกว่าคุณโต้งจะไม่มาดูหรอกใช่ไหมเราปลูกเนี่ยที่ไหนได้ปลูกต้นเดียวก็ไปดูครับ
ครับผมไปแน่นอนครับขออย่างเดียวว่ามีโอกาสและเป็นทางผ่านตรงไหนนะผมไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับว่าหงมู่ไทยแลนด์เป็นอะไรถ้าท่านอยากรู้ว่าหงมู่ไทยแลนด์มั่นคงขนาดไหนกดคำว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้เจอแน่นอนครับแล้วแล้วคุณจะเห็นทุกอย่างนะครับว่าเราทำจริงทุกอย่างจากอุดมการณ์นะฮะไม่ใช่ว่าเรื่องที่มาทำแล้วเอาตังกันแบบปิดบริษัทหนีอะไรพวกนี้เป็นไปไม่ได้ฮะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมวันนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันที่สุพรรณบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ